It's all smoke and mirrors.
ฮัลโหลทุกคน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความสนุกบางส่วนจาก live stream Twitch ของ Snowbelle นะคะ สามารถติดตามการสตรีมสดเพื่อรับชมความสนุกได้ก่อนใคร และพูดคุยแบบเรียลไทม์ได้ที่ช่อง twitch dot tv slash snowbellex เจอกันนะคะ
มึงวันนี้ร้อนมากเป็นปะ
เดินลง เป็นโอ๊ะ
เอ้ยที่นั่นร้อนปะ
ชิบหายกดไปแล้วอะดูไม่ทันอะว่าพี่โอเขากดไหม
ก็ให้มันไป ไปท็อปดิมันไปท็อปได้
พี่โอไปท็อปได้ไหมอะ ขอ
พี่โอกพี่โอก
ไม่ <laughs> พอดี ลืมดู ก่อนกด
เฮ้ยเราบองมาซับเราบองมาซับ
เลยบองซับเลยเหรอ
มารยาทดีเราหนึ่ง
ได้สิเพื่อนรัก โอเคเพื่อนรัก
ไปเป็นเพื่อนกันตอนไหนอะ
โอเคเพื่อนรัก
มึงเจออะไรอ่ะอ๋อ
รอดู
เจอเทยเด็กกันเหรอ
รอดูโอ กูเจออะไรโอ้กูเจอเวกอะอีเวก skill ไกลมากอะน่ากลัว เริ่มเลย โอเคโอ้
เริ่มเลย
โอ้เริ่มเลย
แล้วเวลา
<laughs>
เอ้า
มึงเข้าโซ่ไม่ได้ก็โลมก็ได้นะ
ก็เนี่ยกูไม่ได้จะสู้โอ้ยมันคิดว่ากูจะโดดใส่มันรีบระเบิดโล่ใส่กูเลย เล่นยากอะกูไม่ชอบเจอตัวเคาน์เตอร์ทำไมกูไม่กล้าโดดเข้าอ่ะไม่ทันอ่ะตีไม่ทัน
เห็นนะ
ก็ตีไม่ทันจริงๆอ่ะก็รู้อยู่ว่าไม่ทันไม่ต้องมาเห็น
ถ้าตานี้ไม่ดีโคตรป่าเท่านั้น
ไม่ต้องมาเห็นแล้วค่ะกูเห็นตัวเองแล้วกูตีไม่ทัน
อุ๊ย
นี่คือบาปกรรมที่มึงก่อไว้จากเลนล่าง
สวยครับ
อุ้ยปัง
ไอ้เหี้ยโอ้ยผมผมตะโกนตั้งงานลืมเปิดไมค์
อ๋อว่าอยู่ว่าทำไมแบบไม่ได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ยแบบผมผมร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
อ๋อ <laughs> นี่ว่าไม่ได้ยินเสียงก็เลยแบบอ่ะนึกว่าไหว
อื้อ
สวยครับ
ไปครับ
สวยครับสวยครับ
ไอ้เหี้ยอีกไหน
รอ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 เวกหายนะนั่นไงเวกอยู่นี่
อ่า
มาเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเวกอันติวืดเวกอันติวืดเวกอันติวืด
เฮ้ยกำลังไป
ผมก็อีวืดเหมือนกัน
ด้านหลัง
เคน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 พาพาพาวเวอร์เล่นเจอกัดแม่งเลยเออไปแล้ว
สนใจ ได้ปะนะ
ไม่ไหวแล้วกูจะตายไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ได้อยู่ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมังกรได้ไหมอ่ะผมมีสมัยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง
โอเค
โอเคสวยมากทุกคนความสวยความสวยอะมังกรต่อ
สวยมึงได้กูเกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
กูกลัวมึงตายอ่ะกูเลยโดดเขาไปช่วยอ่ะเมื่อกี้
สวยครับทุกคนสวยสวยสวยมากสวยมาก
โปรโมทได้เลย เวกหายอ่ะถอยก่อนถอยก่อนเวกหายเวกหาย อยากไปช่วยกลางเอ้ยอยากไปช่วยบนมากเลยอ่ะ ไปช่วยบนเดี๋ยว
อุ้ยได้อยู่นะ
เฮ้ย โอเคสัญญาไปละ เออตีธรรมดาช้ามากเลยอ่ะ
ไอ้
ตีธรรมดาแบบช้าเวอร์ช้าแบบช้าจริงๆอ่ะนี่ขนาดเอารูนตีเร็วมาแล้วนะเนี่ย
เออแป๊บนึง ขอบัฟแดงเสร็จเดี๋ยวผมไปแป๊บ
อ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวป่ามันก็มา
เฮ้ยเปล่ามันมาจริงด้วย
อีกไม่นาน อีกไม่นานรอแป๊บนึงทุกคน
เราไม่เล่นด้วยได้ไหมอ่ะป่า เราเล่นกับ
อุ้ยโดน
เลนกลางกำลังไปเลนกลางโอ้ย สวยสวยผมกำลังไปผมกำลังไป
<laughs>
โยโย
โอเค ขอนี้ก่อนนะ ขอนี้ก่อนนะขอขอรอ skill cooldown แบบอุ้ยสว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 ย
เออมามึงจู๊กเหรอจู๊กเหรอจู๊กเหรอ จู๊กเหรอมึงจู๊กเหรอจู๊ก skill สวยสัตว์
สวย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 
เอ
สวย
อนี่
สวยครับสวยครับสวย
เวกมันอะไร
อุ้ย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
อุ้ยสกินนี่มากข้อสอบ
เอ้ย
ขอพี่กลับแล้วนะ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องไปแอบเอาแล้วแหละ
นี่ไงมาพอดี
ระวังเวกระวังเวก
ตายแล้ว
เออ
อีได้บอกว่าไม่ต้องระวัง
ไปสวยสวย
<laughs> เวกตายแล้ว
อ่ะ
อีเวก็ต้องระวัง
ใช่ใช่ใช่
ลองเวกเวกต้องระวังเลยบอง
คุณแรงมาก
จังหวะนี้บอก
โอ้แปดศูนย์ เหี้ยแปดศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์
ถ้ามันมาแอบแซบแถวนู้นไง
ไม่ใช่ดักสติลสิบสิบแตก
ดาวซิลสิบแตกแล้วต้องขอบคุณที่ชงให้นะคะ หายไปแล้วเราหายไปแล้วเราเฝ้าอยู่
เราเอาหาย นี่นี่เบิร์ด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 ไม่ใช่นกนะไม่ใช่นก
โอ้ไปไม่ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปใหม่เดี๋ยวเราไปใหม่เดี๋ยวเราไปใหม่
โอ้ยเคนมันมามั่นอะไรอ่ะ
เบิร์ดสวยคุณ double kill ครับผมจังหวะนี้
สวยครับ
เชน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 
จะนาจะนาลงมาจะนาลงมา
ฆ่ามันฆ่ามันมันนี่มันฆ่าผมอะ
เออ
โอเค อ๋อโลวีเดียว
โอเค เวกมันมาเวกมาหลบก่อน
ผมกำลังไปกำลังไปผมกำลังไป มาแล้วมาแล้ววู้ฮู้
อุ้ย
วู้ฮู้ตายกันหมดเลยมังกรดีกว่า
สวยสวยเอามังกรเอามังกรเอามังกร
ไอ้เหี้ยกูมากูมาแล้วไฟจบทุกทีเลยเหี้ยเอ้ย
ขอดันป้อมได้ปะ
ไปละออกไปเลยไป
อันตีสวยแบบสวย เออนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีจะเทยแบบเล่นตัวเมนยากๆอย่างนี้นี่เล่นไม่ค่อยได้เลยเลยบองเออชอบนี่ชอบเลยบองไงเล่นมานานแล้วแต่ก็แล้วแต่ตา
เฮ้ย ตอนนี้ผม
พี่ว่าสติ
สวัสดีนะ
ตอนนี้ผมไม่มี
มัน
คะสวัสดี
บทเลยว่ะ
ระบองไปอีก
ค่ะ
เบิร์ดหมดเบิร์ดหมดตายหาหมด
สวัสดีครับสุดหล่อไปสวัสดีครับสุดหล่อ
ตายหายหมดตุ่มตามตุ่มตามตุ่มตาม
เพจอยู่ยศเพจอยู่อ่ามาถึงแล้วเหรอ
มาแล้วอยู่นี่
มันครบมาก
เฮ้ยกูกูเล่นเกมไปภาคไปไอ้เอ้ย
เอาตายเลยเหรอ
อุ้ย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  มาดีก็มาดีมึงเคนเหรอเจอเรือบองก็เปล่า
กูหลบอันนี้ก่อนกูหลบแกงแพงก่อน
เออตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
ตายต่อเนี่ย
ห้าศูนย์สิบห้าศูนย์สิบห้าศูนย์มันคือความสวยมันคือความสวยได้
บรึบ สวย
โอ้ที่โอ้ที่พวกสู้ทำไปได้ยังไง
สวย
โอ้ยอีดอกอ๋อเจ็บ
หนีก่อนนะกูหนีกูหนีก่อน กูหนีก่อนกูหนีก่อน
เจ็บ
มึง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 
อย่านะอย่าอย่าอย่าให้ชัดดาวมานะ
โคเมดลงโคเมดลง
หุยหุย
อุ้ยอุ้ยแฟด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 ฮิวแฟดฮิว
กูรอกูรอ
เกือบ เออเออล่อมันล่อมัน
เอามาเอาดีมาดี
กูมีเลสอยู่กูเลยแบบวาวซ่าได้อยู่นิดนึง
เฮ้ยเลนกลางผมมีอะไรจะให้
อะไรครับ
อยากรู้จังว่าใครจะเกาะใคร
อ๋อบู
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมมีเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดันไป
เฮ้ย
โอ้เสียดายอ่ะ
ไม่ทันเออ
อุ้ย
อุ้ย
โอ๊ยทำไมมีแต่คนจะไปอ่ะทำไมมีแต่คนแบบลอดเงื้อมือไปได้วะ
อุ้ยแต่ละคน
โอ้ยพาวเดอร์
มาแล้วมาแล้ว
เอาอะ
โอเคกูหนีละลาก่อน ลาก่อน
อีดอก
ลาก่อน
ที่ห้า
<laughs> ลาก่อนกูจะไม่ยอมเสียเมใจ
ทิ้งเพื่อนได้ลงคอ
โอ
อุ้ย้
โอ
มึงกระพ้ริบตาปึ๊บเดียวอ่ะหายเลย
เขาเรียกว่า อย่ากระพริบตาเล่นตัวนี้ต้องอย่ากระพริบตา
อ๋อ
เอามาดิครับ
บีบี้บีบี้บีบี้
อุ้ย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 เหยียดเชะไอเหยียดเชะ
โอ้ย แล้วแท็กมันแรงน่ารำคาญตลอดเลย
กำลังแอบแอบเอาอยู่ อุ้ยรักหนีไปแล้วอ่ะ
อ้าวแฟด ไอ้
เราแปด
โอ้ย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  เอว อุ้ย
จริงอันตีใส่นะเจอเจอโซ่ระเบิดตาย มาลิงที่แท้ทูหนึ่งห้าเออมันยากอ่ะ
แต่เมื่อก่อนนี่นี่เรียกไดเฉย
ขอบคุณนะคะปอเปียที่ติด
อ๋อ
ติดตามไม่ตอนนั้นตอนนั้นบอสยังไม่รู้ว่าอายุนี่เท่าไหร่ไง
ตอนนั้นไม่รู้หรอว่าเป็นเพศ พอรู้ก็คือเออ
ๆเพิ่งมารู้ว่าแบบขึ้นเลขสี่แล้วแล้วก็เออ
อุ๊ย หมายถึงสี่ขวบเหรอ
โอ้ยไม่ได้สักตัวเลยอีดอก ต้องไงดีแม่
เพิ่งสิบแปดค่ะเพิ่งอายุสิบแปด
กูมาแล้วไอ้สัตว์ ไอ้กิน
อ๋ออยากอยู่นี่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 ตีน ความสวยมาแล้วความสวยมาแล้วความสวย
เราแยกทางกันนะเคน
เออ
อารอนนั้นครับ ป่าไป
โอ้ยโอ้ยได้ช่วยกูด้วยอุ้ยน้องสาว
ปังม
รักน้อง
พี่มาตอนไห
าก
สาวที่สุด
นวะไอเคน
น้องสาวแบบ
ยี่สิบศูนย์แล้วจบเลยจบเลยจบเลย
มาให้ทำงาน
ยี่สิบศูนย์แล้วจบเลยจบเลย
ไป
จบเลย
จบ
ยังไม่อยาก
จบเลย
เลยจบ
ตาย
เคน
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่อยากตายยัง
พอแล้ว
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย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 
เดี๋ยวโดน shutdown สวยครับทุกคน จี จี ดับเบิลยู พี ครับ
จีจีครับ
สวยมากพลังความสวย
จีจีครับจีจีครับไข่ไม่แตกว่ะตอนนี้อ่ะ ไข่ไม่แตกวะ
ใช่ใช่ป่าดีป่าดีโวยโวยให้ป่าด้วยโวยให้ป่า
เออทุบสถิติใหม่เลอบองหรือเปล่าวะมึง
อ่ะให้ ให้หัวใจป่าเลยตอนนี้ป่าชงดี เอ็ดบวกเลยบองปังมาก
ให้ชีน้องชีน้องมันซับดี
เออจะมีดี อุ้ยแต่ damage เคนก็เวอร์เนี่ยเอาดีๆเอา
ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วโชคดีครับ
ขึ้นเลขสี่แล้วยังหน้าเด็กขนาดนี้ก็โอนะคะผมว่าอุ๊ยก็คือเอาหน้าเด็กเหรอ <laughs> ขอบคุณนะจริงๆเราอายุยี่สิบหกแล้ว ก็ตามวัยแหละ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ นั่นก็คือคุณอาร์เดนเมลอน คุณฟีนิกซ์ศูนย์เก้าเจ็ด คุณน้องไม่กินผัก คุณชิบะเอลี่ คุณแองเจิลเดนไมคุณไลแลก คุณฟันแฟก คุณไม้เด็กซ่า คุณโพเอตบอสซี่ คุณห้าห้าบ้า คุณเดอะพีเฟิร์ส คุณเบิร์สเนทเฮาส์ คุณ Irelyn สิบเจ็ด คุณ Jayvaa และคุณริวสี่สิบแปดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ